ทีนี้มาดูตัว Smart Plug นะครับ เป็น keyword ล็อกประตู สัญญาณกันขโมยนั่นแหละครับ เป็นตัว keyword ที่ว่าใช้ล็อก สัญญาณกันขโมยประตูบ้านนะครับ ไล่เช็ควงจรทั้งหมดนะครับ ก็ ระบบชาร์จเสียนะครับ ตัวนี้ ระบบชาร์จเสียก็ดับ พอไม่ทำงาน พอระบบชาร์จชุดภาคไฟเสียปุ๊บ จอก็กระพริบกระพริบกระพริบนะครับ ไม่ทำงาน เดี๋ยวตรงนี้ซ่อมไปแล้วก็เดี๋ยวมา test กัน นี้แบตเตอรี่ก็แปลงให้ไปนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นที่ซื้อมาก็ใหม่ก็จะแพงมาก นี่ ต้องอาศัย เสียบชาร์จด้วยเสียบชาร์จด้วยแล้วก็มี ไฟสถานะทำงานนะครับ นี่นะครับติดแล้วนะครับ มี quick password
เพิ่มเสียง เพิ่มเสียง เพิ่มเสียงเพิ่มเสียง
นี่คือสวิตช์ เพิ่มเสียงลดเสียงครับ
ลดเสียง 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 เพิ่มเสียง
การทำงานนะครับ ทัชสกรีนนะครับทำงาน ก็ใช้ได้นะครับ แต่ส่วนนี้นะครับระบบชาร์จก็ชาร์จแล้วนะครับ โอเคครับ